นิราศเสด็จไปปราบพม่าเมืองนครศรีธรรมราช สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาท มีพระนามเดิมว่า บุญมา ทรงเป็นพระอนุชาต่างพระมารดาของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง มีบทบาทสำคัญในฐานะพระมหาอุปราชในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ พระองค์ประสูติเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ในครอบครัวที่มีเชื้อสายขุนนางแห่งอัมพวา หรือจังหวัดสมุทรสงครามในปัจจุบัน ทรงได้รับการศึกษาและฝึกฝนในด้านการรบตั้งแต่วัยเยาว์ และพระองค์ยังทรงมีบทบาทสำคัญในสงครามหลายครั้ง โดยเฉพาะสงครามเก้าทัพ พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด
ซึ่งทรงนำทัพหลวงป้องกันกรุงรัตนโกสินทร์จากกองทัพพม่าที่รุกราน พระปรีชาสามารถในการทำศึกทำให้พระองค์ได้รับการยกย่องว่าเป็นแม่ทัพที่เก่งกาจ พระราชกรณียกิจสำคัญของพระองค์คือ ทรงปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนพิมลมังคลาราม หรือวัดโพธิ์ ทรงจัดระเบียบการปกครองบ้านเมือง ทรงดูแลความมั่นคงของราชอาณาจักร พระองค์เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันสามร้อยสี่สิบหก รวมพระชนมายุ สี่สิบเจ็ด พรรษา
ลักษณะการแต่ง กลอนนิราศเป็นบทประพันธ์ที่มีลักษณะทั่วไปเหมือนกับกลอนเพลงยาว คำขึ้นต้นใช้คำว่านิราศก็มีขึ้นต้นด้วยคำอื่นก็มี โดยขึ้นต้นที่กลอนรับหรือวรรคที่สอง และลงท้ายด้วยคำว่าเอย ใช้คำพูดวรรคละ แปดถึงเก้า คำ
จุดมุ่งหมายในการแต่ง เพื่อบันทึกเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่กองทัพไทยเดินทางไปปราบกบฏชาวพม่าที่เมืองนครศรีธรรมราชในสมัยรัชกาลที่สาม โดยเล่าถึงเส้นทางการเดินทัพและบรรยากาศในช่วงเวลานั้นอย่างละเอียด และได้แสดงความคิดถึงบ้านเมือง ความรัก และความห่วงใยต่อครอบครัว ผ่านการพรรณนาธรรมชาติและสภาพแวดล้อมที่พบเจอระหว่างการเดินทาง ซึ่งสะท้อนถึงความรู้สึกส่วนตัวและความงดงามของวรรณศิลป์ไทยในยุคนั้น และยังมุ่งเน้นการแสดงถึงพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์และความสามัคคีของกองทัพไทย เพื่อสร้างความภาคภูมิใจในชาติและส่งเสริมความจงรักภักดี
เนื้อเรื่องย่อ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสาม ร้อยยี่สิบแปด พระเจ้าปดุง กษัตริย์พม่ายกทัพใหญ่มาตีไทยเก้าทัพ หลังจากทราบว่าไทยพลัดแผ่นดินใหม่ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จึงโปรดให้สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ ยกทัพไปตั้งรับที่กาญจนบุรี และให้กรมหลวงอนุรักษ์เทเวศร์ตั้งรับที่นครสวรรค์ ส่วนพระองค์เตรียมกำลังอยู่ที่กรุงเทพเพื่อช่วยหนุนทัพเมื่อจำเป็น ทัพพม่าตั้งที่ท่าดินแดงสามศพ และด่านเจดีย์สามองค์ และรบกับไทยที่ลาดหญ้าอย่างดุเดือด สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ ใช้กลศึกหลอกลวงจนพม่าหวาดกลัวและถอยทัพไปในที่สุด หลังจากปราบพม่าที่กาญจนบุรีและราชบุรีเสร็จสิ้น พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โปรดให้สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถยกทัพไปปราบพม่าที่หัวเมืองปักใต้ ต่อในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า ทรงสามารถขับไล่พม่าออกจากหัวเมืองปักใต้ได้สำเร็จ รวมทั้งยึดหัวเมืองตานีและมลายูมาเป็นส่วนหนึ่งของพระราชอาณาเขต
สรุปเนื้อเรื่องย่อ นิราศเรื่องนี้บรรยายถึงการเดินทางของกองทัพไทยไปยังนครศรีธรรมราชเพื่อปราบกองทัพของพม่าที่เข้ามารุกราน โดยผู้แต่งได้ใช้โวหารเชิงนิราศที่เปี่ยมด้วยอารมณ์เศร้าและความคิดถึงคนรัก แต่ก็สอดแทรกด้วยเหตุการณ์ในระหว่างการเดินทาง ทั้งการผ่านสถานที่สำคัญและการเล่าถึงสภาพบ้านเมืองในยุคนั้น
ตัวอย่างเนื้อหาหรือวรรคทอง ยลสายน้ำฉ่ำวารีมีดอกบัว แสนหอมชวนหวนให้คิดถึงแก้วตา จงอยู่เย็นเป็นสุขทุกเวลา ข้านี้ลาไปศึกมิได้คืน ซึ่งวรรคนี้สะท้อนความอาลัยและห่วงหาที่ผู้ประพันธ์มีต่อคนรักและครอบครัวในขณะที่ต้องออกศึก ทั้งยังสะท้อนความรักชาติที่สำคัญในหน้าที่เหนือสิ่งอื่นใด
จัดทำโดย นางสาวรัชฎาภรณ์ นุ่นช่วย เลขที่ สามสิบเอ็ด และนางสาวสิรภัทร เรืองฤทธิ์ เลขที่ สามสิบหก ขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ